มเนาะแก้มอายมันคือสินุ่มเนาะได้กอดอายคือสิอุ่นเนาะที่เว้ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคันอายฮักน้องจะให้หอมคันอายหอมน้องจะให้กอดคันอายกอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักอายนั้นตลอดเวลาน้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อายมาเคียงข้างกายอยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงา
กลับบ้านช้าผิดปกติ วันนี้มีเอกสารเยอะด้วย ช่างเถอะทำเสร็จแล้ว กลับบ้านดีกว่าฉัน คนรับใช้มาใหม่มาแค่2 วัน ทำไมฉันต้องรู้สึกดีกับคนรับใช้คนใหม่ด้วยนะ สงสัยเพราะเขาทำดีกับฉันมากๆเลย ช่างเถอะ ฉันว่าฉัน กลับบ้านดีกว่า โอ้ย ถึงบ้านแล้ว มายืนรอฉันอีกแล้วเหรอเนี่ย ตอนฉันกลับบ้าน เธอก็ชอบมายืนรอฉันตลอดเลย นี่เธอมายืนรอฉันอีกแล้วเหรอ ก็ใช่นะสิคะ มายืนรอเจ้านายของฉัน นี่เธอพูดอ่อนหวานจังเลย แต่ช่างเถอะ ฉันเข้าบ้านก่อนนะ เฮ้ย วันนี้เธอคงลืมทำอาหารแน่เลย แต่ทำไมกลิ่นหอมๆแปลกๆนะเนี่ย โอ้โหย อาหารหรูหรา ทั้งที่ไม่ได้สั่งในร้านกินเลยนะเนี่ย หรือว่าเธอจะไปซื้อมา ช่างเถอะ นี่มันของชอบฉันเลยนี่ หูย เธอนี่รู้ใจฉันจัง ทานหน่อยแล้วกัน นี่ของเธอละสินะ มาถึงยืนต้อนรับอย่างดีกลับไม่ชวนเข้าบ้านซะงั้น โหย ช่างเถอะ ขออนุญาตนั่งโต๊ะนะคะ เชิญ นี่เธอทำไมรู้เนี่ย มาทำงานแค่2-3 วันเอง เธอรู้ด้วยเหรอว่าแซลมอนกับเนื้อย่างแบบนี้ฉันชอบ แต่เธอไม่ควรจะใส่วาซาบิกับหัวหอมเข้าด้วยกันนะ ขอโทษด้วยค่ะ พอดีว่าฉันเคยทำงานในร้านอาหารนะคะ งั้นเหรอ แต่ก็อร่อยดีนะ ขอบคุณนะคะที่ชม คือพรุ่งนี้ฉันหยุดงานน่ะ ไปเที่ยวสวนสนุกกันไหม ไปได้เหรอคะ ไปได้สิ เธอก็ทำงานอยู่กับฉัน ทำไมเธอจะไปไม่ได้ล่ะ งั้นขอตัวก่อนนะ ฉันจะไปอาบน้ำเข้านอนน่ะ เชิญค่ะ พรุ่งนี้ฉันชวนเธอไปสวนสนุก ฉันชวนไปทำไมเนี่ย เผลอพูดอะไรออกไปแล้วเนี่ยฉัน โอ้โหย หรือว่าฉันจะชอบ คนรับใช้ของตัวเองซะแล้วเนี่ย ก็แน่แล้วดิ เธอทำตัวดีกับฉันตลอดเลย แถมเธอยังพูดจาไพเราะน่ารักอีกด้วย โหย หรือว่าฉันควรจะขอเธอเป็นแฟน ในสวนสนุกดี เลยล่ะ ทำไงดีล่ะเนี่ย ยังไงฉันก็มีความรู้สึกดีๆให้กับเธอแล้วนี่ งั้นก็ขอเธอเป็นแฟนเลยแล้วกัน ถึงจะเจอกัน ไม่กี่ครั้งก็เถอะ ยกดัมเบลด้วยละกัน <sighs> ยกเป็นประจำจนฉันชินแล้วแหละ โหย 2 ทุ่มแล้วเหรอ ไปจัง ปิดม่านด้วย เผื่อใครจะมาส่อง นี่กี้ อย่าลืมปิดม่านด้วยนะ ค่ะคุณไม้ นอนดีกว่า จะนอนโดยยกดัมเบลไปก็ไม่ได้ พรุ่งนี้จะได้ตื่นแต่เช้า คุณไม้นี่ยิ่งเมานี่ยิ่งหล่อ หล่อกว่าเทพบุตร หล่อกว่าพระเอกในนิทานซีรีส์เกาหลีอีกนะเนี่ย ฉันเวอร์เกินไปไหมเนี่ย ไม่เวอร์หรอก ฉันพูดจริง ซีรีส์เกาหลี ใช่ซีรีส์เกาหลี พระเอกก็หล่อ กว่านะแต่ คุณไม้หล่อกว่านะดี เจอหนุ่มหล่อแบบเนี้ย ถึงพระเอกซีรีส์เกาหลี ฉันก็ว่าไม่หล่อ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดูซีรีส์เกาหลีเลยแฮะ ก็ฉันลืมเอาโน้ตบุ๊กมาด้วยอะดิ โหย อะไรของฉันกันล่ะเนี่ย ช่างเถอะ ไปอาบน้ำดีกว่า จะได้รีบเข้านอน อาบน้ำดีกว่า ฉันเนี่ยน่าจะเกิดมาผมยาวอีกนิดเนี่ย ผมยาวๆเหมือนลาพันเซล ตอนเด็กๆฉันติด การ์ตูนลาพันเซลมากๆเลยนะเนี่ย โหย โอ้โหย หลับแล้วเหรอเนี่ย หลับไวจัง เฮ้ย พรุ่งนี้ชวนเราไปสวนสนุก หาชุดสวยๆใส่ดีกว่า เฮ้ย ฉันรู้แล้วฉันจะใส่ชุดไหน คุณแม่ซื้อมาให้ตอนอยู่ ปีหนึ่ง ฉันยังไม่ได้ใส่เลย แต่ฉันน่าจะใส่พออยู่หรอกนะ เฮ้ย มันต้องดีมากๆแน่ๆเลย ม่านก่อนเผื่อใครจะมาส่อง ปกติฉันก็ไม่ได้ปิดม่านหรอกนะ นอนดีกว่า หุย6 โมงเช้าแล้วเหรอเนี่ย คุณไม้ตื่นยังเนี่ย มองไม่เห็นพระอาทิตย์สักนิดเลย ก็แน่นะสิ ตรงนี้มีบ้านอยู่ โหย บังแสงอาทิตย์หมดเลย งั้นออกไปดูข้างนอกแล้วกัน หุย สวยจัง เดี๋ยวออกเข้าไปดูคุณไม้ก่อน ตื่นหรือยังนะ ฉันจะได้เต็มตัวแต่งหน้า ยังไม่ตื่น เพราะวันนี้เป็นวันหยุดคงจะทำงานหนักแน่เลย อาบน้ำดีกว่าเฮ้ยแต่งตัวเสร็จแล้ว ว่าแล้วว่าชุดปีหนึ่งเนี่ยต้องใส่ได้ สวยงามจัง แต่ฉันก็ต้องไปทำกับข้าวด้วย แล้วก็ต้องไปเปิดม่าน ม่านห้องฉันเปิดแล้ว ต้องเปิดม่านตรงนี้ก่อน โอ้ย ก็7 โมงเช้าแล้วนะเนี่ย ม่านนี่เปิดยากจังเลยเนี่ย ทำไมต้องทำหน้ากระต่างแถวที่นั่งด้วยก็ไม่รู้ ปิดยากชะมัด ทำอาหารรอดีกว่า วันนี้เปลี่ยนแบบหน่อยละกัน เป็นแบบนี้ อันนี้ของฉัน ไม่ได้เป็นเนื้อแซลมอน เฮ้ยเช้าแล้วเนี่ย เธอตื่นยัง ช่างเถอะ อุ๊ย ฉันจะเอากระเป๋ามาทำไมเนี่ย อ้าว หยิบกระเป๋ามาอีกแล้วฉัน ชอบหยิบกระเป๋าจังเลย เปิดม่าน ฉันว่าเธอยังไม่ตื่นหรอกเช้าขนาดนี้เธอจะตื่นมาทำไมกัน เธอตื่นแล้วเหรอเนี่ย ตื่นก่อนเราอีก ทำอะไรเสร็จแล้ว แต่ฉันยังทำอะไรไม่เสร็จเลย ชุดนี้แหละ เธอทำอาหารไว้แล้วนี่ วันนี้เนื้อแซลมอนอีกแล้วเหรอ ใช่ค่ะ ลองชิมดูนะคะ เปลี่ยนรสชาติก็อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ไหมล่ะคะ ฉันลองทำแบบอื่นดูนะคะ ถูกใจไหมคะ ถูกใจมากๆเลยแหละ งั้นไปสวนสนุกกัน เธอก็ตามฉันมาแล้วกัน ค่ะ เฮ้ย ฉันต้องสารภาพกับเธอให้ได้เลย ฉันไม่เคยคิดเลยนะคะเนี่ยว่า คนอย่างคุณเนี่ยจะไป สวนสนุกด้วย ก็ไปนะสิ ตอนเด็กๆฉันชอบเล่นสวนสนุกจะตาย งั้นหรอคะ ใช่นะสิ ถึงแล้วเป็นไง หูย ใหญ่โตมากเลยค่ะ ที่บ้านฉันไม่มีเลย งั้นเหรอ งั้นเธอก็ตามฉันมาสิ นี่คุณจับมือ ช่างเถอะ ฉันเป็นเจ้านายเธอ ฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉันสิ แล้วจะไปเล่นไหนหรอคะ ฉันว่าเล่นอันนี้ดีกว่า งั้นเหรอคะ แต่ฉันอยากเล่นม้าหมุนมากกว่านี่ เอาเถอะน่าฉันบอกให้เล่นอันนี้ก็เล่นเถอะ เดี๋ยวค่อยเล่นม้าหมุน ก็ได้ค่ะ เล่นอันนี้ก็เล่น ให้อย่าบอกนะคะว่าคุณจะมาสารภาพรักกับคนที่นี่อ่ะ คนนี้เหรอคะ จะบ้าหรือไง นี่ นี่เธอฉันมีอะไรบอกน่ะ มีอะไรเหรอคะ คือฉันชอบเธอนะ อะไรเหรอคะ คุณชอบฉัน ก็ใช่นะสิ เธอน่ารักอ่อนโยนกว่าผู้หญิงคนอื่นเลยนะ เออ ฉันก็ชอบคุณเหมือนกันค่ะ แล้วเธอตกลงจะเป็นแฟนกับฉันไหมอ่ะ ได้ ได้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 ค่ะ งั้นเหรอ ใช่ ค่ะค่ะค่ะ เธอไม่ต้องพูดติดก็ได้นะ งั้น ไปเล่นม้าหมุนกัน นี่เธอฉันขอโทษนะ ขอโทษเรื่องอะไรคะ ขอโทษเรื่องนี้เหรอคะ ใช่ ไม่เป็นไรค่ะ สำหรับเรื่องนี้ก็จบอย่าง happy ending